สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดเกศไชโย องค์นี้จะเป็นพิมพ์หกชั้นอกล่องหูบายศรี ลงกรุบางขุนพรหมนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนะครับบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว เราจะสังเกตเห็นน้ำหมึกตายางนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับสันนิษฐานนะครับการปั๊มหมึกด้านหลังน่าจะระเหยโรยตัวหรืออ่า จะไหลนองออกมาจากด้านหลังมาสู่ด้านหน้านะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนองค์พระนะครับสังเกตเห็นนะครับจะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนด้านหลังนี่จะปั๊มตายางไว้นะครับสังเกตเห็นนะครับน้ำหมึกนี่จะออกม่วงม่วงนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนะครับปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวนะครับสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุนี่บางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายฝังตัวแน่นบนพื้นผิวพระนะครับน้ำหมึกปั๊มตายางก็เช่นเดียวกันนะครับ ระเหยโรยตัวนี่อยู่บนพื้นผิวพระด้านหน้านะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งจะออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ได้ประมาณไม่เกินสิบเดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเปิดกว้างนะครับ เกตเห็นไหมครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ พื้นผิวพระด้านข้างนี่สังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับ คราบขี้กุนี่ก็จะฉ่ำนะครับ องค์นี้สภาพใช้มานะครับ สังเกตเห็นครับ มวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ สังเกตเห็นนะครับ รอยหมึกตายางนะครับ เบอร์ ออกแล้วนะครับ สภาพใช้นะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนี่ปกคลุมบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่าง กับผมเท่าไหร่นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่าน แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจ อยู่ใน Facebook นะครับ ลองเข้าไปศึกษาก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ฐานหกชั้นนี้ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ สังเกตเห็นค่าพิกุนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบขี้กุนี่ก็จะฉ่ำนะครับ ร่องรอยธรรมชาติบนพื้นผิวพระนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน